ก็ ขอสวัสดีครับผมพี่น้อง ผู้ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาและเลี้ยงนกเขานะครับ ครับวันนี้ตั้ง ช่องคนเลาะป่า Channel ครับ มี สาระดีๆครับสำหรับมือใหม่ครับหรือว่าสำหรับ ผู้ใดเนาะครับ ที่บ่ทันรู้ครับ ในการฝึกเชลย เฮ็ดเชลยให้เชื่องนะครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะให้เชื่องเร็วที่สุดครับ ก็สูตรของผมครับ ผมก็ได้ ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่ ทางภาคใต้นะครับผมทักไปถามเพิ่นครับเพิ่นก็ บอกรายละเอียดมาครับว่าเฮ็ดจั่งใดให้เชื่องเร็วที่สุด ครับก็ได้ผลครับ สูตรนี้ครับ ต่อลำโพงก็ได้ครับ ต่อลำโพงต่อดินก็ได้ต่อลำโพงต่อกิ่งก็ได้ครับ มื้อนี้ครับผมสิมา บอก สำหรับ มือใหม่ แล้วก็ผู้ใดที่ยังบ่ทันรู้นะครับ ผู้ใดรู้แล้วเข้ามาชมก็ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ สำหรับที่เราได้เชลยมามื้อแรกครับพี่น้อง บางคนอาจสิถอนปีกแล้วเนาะถอนปีกครับ ถอนปีกก็ได้ครับพี่น้อง ถอนปีกแล้วบางคนอาจจะมีกรงรวม บางคนอาจจะบ่มี สำหรับผมบ่ได้ใส่กรงรวมครับนี่ครับบ่ได้ใส่กรงรวมจักตัวครับ 3-4 ตัวครับ ผมมาผมจับใส่กรงคนละตัวคนละตัวไปเลยครับ มื้อนี้ครับผมสิมาเฮ็ดมาบอก มาแนะนำวิธีเฮ็ดจั่งใดให้มันเชื่องเร็วเนาะครับเนาะสำหรับเชลยที่เราต่อมาได้ ครับหนึ่งครับสำหรับ ที่เราต้องเตรียมไว้ครับพี่น้องคือ ถาดพัดลม ไผมีเทคนิคเฮ็ดดีๆกว่าผมนี่ก็ เฮ็ดได้เลยครับเด้อ อันนี้ผม เฮ็ดอยากฟ้าวๆอยากรีบจักหน่อยครับ เร่งด่วนครับ ยังบ่ทันมีเวลาเนาะครับเนาะก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ ครับ ครับหนึ่งถาดพัดลมสองเชือกผูกขานกครับ ครับ เราได้เชลยมาครับ ส่วนผมครับสำหรับผมเนาะครับเนาะผมจับผูกขาเลยครับ ส่วนหาง นี่พี่น้องสิตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องครับอันนั้นผมบ่ตัดครับนะครับ ครับเฮ็ดจั่งใดให้มันเชื่องเร็วครับพี่น้อง เราได้เชลยมานี่ครับ มือสองมือ คันเราจับผูกขาเขานี่ครับเขาอาจสิดิ้นเขาอาจสิบิน ครับแม่น มื้อแรกเฮาบ่ต้องเอา บ่แม่นว่าบ่ต้องเอาเหยื่อเนี่ยครับให้กินน้อยๆครับ เอาเหยื่อให้กินน้อยๆบ่ต้องให้กินหลายครับ ให้กินประมาณ บ่ถึงช้อนครับบ่ถึงช้อนแกงเฮาเนี่ยครับ ให้กินน้อยๆกับ ใส่กระปุกไว้ก็ได้หรือว่าพี่น้องสิเทไว้ตามให้เขาจิกกินก็ได้ครับ เทไว้หน่อยๆให้เขาหิว ครับพอไปธุระเสร็จแล้ว เฮาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกลับมา ตอนกลางคืนครับพี่น้อง เฮามาเฮาเอาเข้ามาครับจับ ผ้าพัดลมมาครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนเนาะครับเนาะให้พี่น้อง เอาเข้ามาจับเหรียญครับ นี่ครับ จับเหรียญนะครับ นี่ครับ จับเหรียญได้ครับ จับเหรียญได้ นี่ครับ นกผมนี่ครับเชลยตัวนี้12 สิงหาครับตัวนี้ ผู้ใดติดตามชมคลิปอาจจะเห็นอยู่ครับตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ครับ12 สิงหาครับ ตัวนี้ เชลยประมาณวันที่10ครับพี่น้องผมก็ถ้าผมจำบ่ผิดนะ นี่ครับ เชื่องนะครับพี่น้องเชื่องเร็วเชื่องเร็วเฮาขังกง ขังกงตัวเฮาบ่มีเวลาเฮ็ด บ่มีเวลาเข้าใกล้เขา สูตรนี้ครับเฮาเอาเขามานี่ครับจับเล่นอยู่ใกล้ชิดเฮาตลอดเวลา เวลาเฮามีเวลาเนาะครับเนาะหลังจากเลิกการเลิกงานมา ได้เชลยตัวดีๆมานี่ครับ เอามาเฮ็ดไว้เลยครับตัวนั้นเชลยเข้าพรรษาครับตัวนั้นครับ ผมเพิ่ง เอามา ผูกขาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเขาเคยกิน เหยื่อกินหยังดีเลยครับ นี่ครับ เอาฝึกไปแล้วครับพี่น้อง ต้องใช้เวลา สูตรนี้ครับตัวลำโพงได้ครับพี่น้อง ตัวลำโพงได้นี่ครับ ไอ้เชลยวันที่12นะครับ ตัวเนี้ย ผมเอาไปตัวลำโพงได้ตัวนั้นครับพี่น้องนะครับ ได้ตัวนั้นผมก็ได้มาจับผูกขาไว้ครับ ตัวนั้นออกเสียงกลางๆครับตัวนั้นครับ เชลยต่อเก่าครับ ผู้ใดเบิ่งในคลิปก็อาจจะเห็นเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับเฮาฝึกจังซี่ล่ะพี่น้องจับเหรียญได้เนี่ย เชื่องดีครับสูตรนี้ครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ บ่มีกำลัง บ่มีทรัพย์ คือจั่งผมนี่แหละครับ บ่มีทรัพย์ที่ต้องไปซื้อนกดินต่อดินแพงๆครับ เฮาใช้เพียงแต่เฮาฝึกนกให้ เชื่อง แล้วก็ใส่ลำโพง ครับ ใส่ลำโพงเฮาก็ บลูทูธใส่โทรศัพท์ ครับ เฮาก็ค้นหาใน YouTube นะครับ ก็มีอยู่ครับพี่น้อง หลายครับ แล้วแต่พี่น้องสิเลือก เอาเสียงใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ผมไปแอบใส่เนาะครับ ได้ยินเสียงนกป่าตัวนั้นเรียกอยู่ครับ ผมไปแอบใส่แป๊บเดียวครับ บ่ถึง 5 นาทีครับพี่น้อง บินเข้ามาปั๊บเลย ครับ อันนี้ครับ นกป่าห้าวๆนี่ครับ เขาต้องการอยากมาตี มาสู้นกเฮานี่แหละครับ อันนี้เห็นกันครับเนี่ย เอาไว้ใกล้กันบ่ได้ มีแต่อยากโดดหากัน นี่ครับ เขาก็จิกกินฝึกไปครับ ตัวนี้ผมสิ เอาไว้แต่ ต่อลำโพงครับ ตัวลำโพงต่อดิน ตัวนั้นต่อกิ่ง ครับ ตัวนั้น พวกนั้นก็จะฝึกไปเรื่อยๆครับ ต่อไปก็ตัวนั้นก็สิฝึก จับกิ่งไม้จั่งใดบ่ให้บิน ครับ เดี๋ยวผมก็ สิมีคลิปมาบอกอีก มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ ลองกดติดตามลองเบิ่งครับพี่น้อง การฝึกเชลยเนาะครับเนาะ สำหรับมือใหม่ แต่กี้ผมก็บ่ฮู้ครับ ผมก็ ศึกษาไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้อง ก็ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ความรู้ครับ แนวใดที่เฮา ยังบ่ฮู้ เฮาก็ต้องศึกษาไปแหล้วครับพี่น้อง จั่งซี้แหละครับ รอติดตามนะครับเนี่ย ผมจะเอาไปต่อดินครับพี่น้อง นี่ครับ เชื่องดีครับตัวนี้ครับ ตัวนั้นก็เชื่องดี นี่นะครับ ผมก็ลืมบอก ครับพี่น้อง ที่เฮาเชือกเฮามัดขานี่ครับ เฮาอย่าไปมัดยาว เฮามัดประมาณคืบ อย่าให้เขาตกชั้นพัดลมครับ กันตัวใดตกแล้วเขาสิฮู้ครับ นั่นครับ เขาสิบ่บิน เขาสิมาจับค้อนคือเก่าครับพี่น้อง เขาฮู้ว่าเขาขึ้นบ่ได้แล้ว ผมก็สิปล่อยให้เขาห้อยอยู่ประมาณจัก นาที 2 นาทีจั่งซี้ครับ ให้เขาฮู้ว่า เออ ตกแล้ว มันเป็นจั่งซี้ ให้เขาฮู้นะครับ เขาก็สิบ่บิน เขาก็สิบ่ บินลงไป นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ผมก็สิเฮ็ดต่อดินต่อกิ่งไว้เบิดแล้วครับ แต่ว่าตัวลำโพงนะครับ เขายังบ่ทันขันครับ มันก็มีหลากหลายสไตล์ไปเนาะครับเนาะ การต่อนกของเฮาครับ บ่ว่าจะเป็นต่อเพนียด บ่ว่าจะเป็นต่อดินต่อกิ่ง แต่ว่าเฮายังบ่มีทันมีต่อดินต่อกิ่งนี่ เฮาก็ค่อยๆฝึกไป ศึกษาไปครับ ก็นี่แหละครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดใช้ลองเบิ่งครับ อันใดที่ผมเว้ามาครับ ที่มันใช้แล้วมันบ่คือผมเว้าก็บ่ต้องใช้ครับ อันใดที่ผมเว้าแล้วมันใช้ดีครับ ก็บอกต่อๆกันไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ สุดท้ายนี่ทางช่องคนเลาะป่าเนาะครับเนาะ ครับ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณครับพี่น้อง ที่ให้การรับชมมาตลอดครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ครับ ปราศจากโรคภัยต่างๆ ครับ ทรัพย์สินเงินทองครับ ไหลมาเทมาครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ก็มีสาระดีมาบอกเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ครับ ก็ผมก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ